สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูสุเมธในรายวิชาภาษาไทย วันนี้จะสอนเรื่องคำคล้องจอง คำคล้องจองคือคำที่ใช้สระหรือพยัญชนะเสียงเดียวกันถ้ามีตัวสะกดจะต้องมีตัวสะกดในมาตราเดียวกันคำคล้องจองเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัสคำคล้องจองมีหลายลักษณะในชั้นเรียนนี้จะกล่าวถึงคำคล้องจองทั้งหมด3ลักษณะด้วยกัน 1. คำคล้องจอง2พยางค์ 2. คำคล้องจอง3พยางค์และ 3. คำคล้องจอง4พยางค์ 1. คำคล้องจอง2พยางค์คือกลุ่มคำที่มีกลุ่มคำกลุ่มละ2พยางค์และมีเสียงคล้องจองกันระหว่างกลุ่มโดยพยางค์ท้ายของกลุ่มคำหน้าสัมผัสกับพยางค์แรกของกลุ่มคำหลังไปเรื่อยๆอย่างเช่นคำว่ารถไถไปนาจะเห็นได้ว่าคำว่าไถคล้องจองกับคำว่าไปหรือคำว่าหาคุณจุนเจือคำว่าคุณคล้องจองกับคำว่าจุนใช้สระเหมือนกันมาตราตัวสะกดในมาตราเดียวกัน 2. คำคล้องจองที่มี3พยางค์คือกลุ่มคำที่มีคำกลุ่มละ3พยางค์และมีเสียงคล้องจองกันระหว่างกลุ่มโดยพยางค์ท้ายของกลุ่มคำหน้าสัมผัสกับพยางค์ที่1หรือพยางค์ที่2ของกลุ่มคำหลังไปเรื่อยๆดังตัวอย่างนี้นะครับเรามีเพื่อนเตือนความคิดจิตแจ่มใส คำว่าเพื่อนใช้สระเอือมาตราตัวสะกดแม่กลคล้องจองกับคำว่าเตือนความว่าคิดคล้องจองกับคำว่าจิตใช้สระอิเหมือนกันมาตราตัวสะกดแม่กดครับนักเรียน มาถึงลักษณะสุดท้ายกันแล้วครับนักเรียน 3. คำคล้องจองที่มี4พยางค์คือกลุ่มคำที่มีกลุ่มคำ4พยางค์และมีเสียงคล้องจองกันระหว่างกลุ่มคำโดยพยางค์ท้ายของกลุ่มคำหน้าสัมผัสกับพยางค์ที่1หรือพยางค์ที่2ของกลุ่มคำหลังไปเรื่อยๆดังตัวอย่างนี้นะครับทรัพย์สินเงินทองของใช้ในบ้านร้านขายหนังสือถือของมากมาย เป็นอย่างไรบ้างล่ะครับนักเรียนเรื่องคำคล้องจองง่ายกว่าที่นักเรียนคิดไว้ใช่ไหมล่ะครับครั้งหน้าเราจะมาพบกันใหม่ในเรื่องของกลอนสี่แล้วมาพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ